คลิปนี้มีคำหยาบคาย เรื่องมากก็ไม่ต้องดู ไป ปิดไปเฮีย
ได้เวลา speedrun โอ้ยเชี่ยกูเหนื่อยละ แล้วเดี๋ยวเราไปตรงโน้นดีกว่า ไปฝั่งโน้น ฝั่งนี้มันเป็นน้ำแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นี่มันฝูงตัวอะไรวะ ควายหรือเปล่าวะ ใช่ไหม โอ้มาจูบน้ากูเฉยเลย ไม่ใช่ฮะ มันคือลามานั่นเอง อุ้ย <laughs> เหี้ยมาตอบกูด้วย เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปคุยกับเขาดีกว่าฮะ เขาดูน่าจะเป็นคนเงียนลามามากเลย เฮ้ยสัตว์ เฮ้ย
มีอะไรวะ
เออคุณทำ
สนใจยามาสักตัวไหม หึ
อะไรนะครับ
ลาม่าสักตัวหน่อยไหม หึ
เอาไปทำอะไรครับ
เอาไป เอาเอาไป เอา
มึงก็ต
อืมโอ้ อืม
โอ้พระเจ้า
ไปไหน
เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากเลยครับ
โคตรโดนดราม่า
เออคุณคุณชื่ออะไรนะฮะ
เดี๋ยวผม
ชื่อภูมิ คุณเป็นคนดูแลฝูงพวกลามาเหรอครับ
อืมจะเรียกว่าเย็ดก็ได้นะครับก็ประมาณนั้นแหละครับ
อืม เออ เออ เออผมไปละ มึงไม่ห้ามกูเลยเหรอ
เอาเราเอาต้องห้าม
ผมว่าผมอยากผจญภัยอ่ะ คุณแล้วเอาเราลามะของคุณไปออกออกไปก่อนดิ
เออเรา
คือมันมา
โอเคโอเค
คากถุยน้ำลายอะไร คุณมาคุยกับ
ไปไป
คุยกับผมตรงนี้ดีกว่า
โอเคครับผมโอเคครับ
คุณสนใจร่วมเดินทางไปกับผมไหมครับ
ไปครับ
เราจะไปสร้าง
อืม
อาณาจักรด้วยกัน
ทุกวันนี้ผมก็เย็ดลามะทุกตัวจนสำเร็จความใคร่แล้วนะแต่ ก็ยังไม่มีเรื่องน่าตื่นเต้นเท่าไหร่งั้นก็อืมผมสนใจข้อตกลงไปกัน
อืม โอเคครับ เดี๋ยวไม่ใช่คุณจะมาเย็ดตูดผมไม่เอาอะ
ไอ้ ก็แล้วแต่สถานการณ์หนุ่ม
คุณภูคุณภูครับตามมาเลย
ไปครับ
เรา เรียกว่าออกไปจนภัยกันดีกว่านะฮะ
ครับผมครับ
เฮ้ย คุณภูมิ
เฮ้ย
ใครอะ
นั่นมันใครกันนะครับอืม ผมอยู่ที่นี่ประจำก็ยังไม่คุ้นหน้าเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองไปคุยกับเขานะฮะ
โอเคครับผม
เออสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินได้ยินผมหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยินครับแต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมลงไปก่อน
อ๋อ เย้เก้แล้วอันก่อนหน้านี้แหละครับ อันก่อนหน้านี้ถามมันไหลอยู่เนี่ย
โสอง
อันอันนี้คืออะไรคุณอะ
ไม่ไม่ไม่คุณคุณชื่ออะไรครับ
ครับผม
กูถามชื่อมาคำคุยอะไร
ชื่อกุลครับผม
ชื่อกุลครับ
ชื่อกุลเหรอครับอ๋อ
อืม
เออคุณกุลพอดีว่าผม หาแนวร่วมหาแบบผจญภัยอ่ะคุณสนใจกับผมไหม
ลุยเลยครับลุยลุยเลยครับ
อ๋อนี่มึงไม่ไม่คิดจะแบบคิดก่อนหรือว่าอะไรมึงตอบตกลงเลยใช่ไหม
วันวันผมก็หาแต่เห็ดแหละครับ
อันนี้ก็วันวันหาแต่เห็ดอันนี้ก็วันวันเย็ดลามะเราไปผจญภัยกันดีกว่าฮะไป
โอเคครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเราเจออีกคนหนึ่งแล้วว่าคุณแจ็ค
ลิงลิงปลาชะนีหรือเปล่าฮะ
น่าจะเป็นลิงทาทานนะครับ
ลิงพาทาส
ลิงเหรอ เฮ้ยมันกัดมันกัดระวังคุณคุณก็มากันมากัน โอ้ยโอ้ยตอนนี้มัน
เขาน่าจะเป็นพวกห่วงอาณาเขตนะครับ
ว่าไงจ้าน้องสาว
ห่วงนะเขต
นี่เราต้องการอาณาเขตสู้ครับผม
อุ้ยมันกัดมันกัด ไม่คุณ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 มานี่ก่อนมันจะไปจะไปเย็ดลิงทำเหี้ยอะไรเออฮัลโหลครับพูดได้ไหมครับ
ครับ
อ้าวไม่ใช่ลิงเหรอ
เอ้า
เออเป็นผู้หญิงเหรอครับ
ผู้ชายครับ
อ้าว
แล้วไว้ผมยาวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะทำไมอ่ะ
เออขอดูตูดหน่อยครับ
หันตูดมา
โอ้ คุณภูมิคุณภูมิใจเหี้ยไม่ใช่คุณภูมิเหี้ยคุณเงี้ยนแทน
ผมไม่ค่อยมีอารมณ์กับกับคนครับคุณแจ็คผมมีแต่ลามะ
เออ อ๋อโอเคครับเออคุณชื่ออะไรครับ
ที่ไหนครับ
เออสนใจจะไปกับพวกเราไหมครับ
โอเคตามนั้นเลย
เออคุณรู้จักคืนสยองสามลุมหนึ่งไหมครับไม่รู้จักเหรอโอ้เดี๋ยวคืนนี้น่าจะได้รู้จักนะฮะเดี๋ยวไปกับพวกเรากันนี่แหละ
อืม ต้อง นั่นแหละครับ
<coughs> อุ้ย ไอ้เหี้ยมันนัดกันมาเลยเจออีกแล้วเขาเรียกว่าอะไรครับตีชิงชงชินหรือเปล่าครับ
เฮ้ย ใช่ครับ
อุ้ยเขามาแล้วครับระวังนะครับถอยถอยมาก่อนพวกเราถอยมาก่อน
โอเคครับ
คุณคุณไนท์ครับคุณไนท์ครับมาอยู่กันเอ้ยระวัง
คุณนายคุณนายครับใจเย็นครับใจเย็น
เขาดุนะ
ระวังครับ อ๋อ
โอ้ยโอ้
ฮัลโหลครับพูดพูดไทยได้ป่ะครับ
ครับผม เอ่อ can you speak Thai อ่ะ
Hello, what do you do, boo?
โอ้อาชีพเลยเห็นปะ
ไอ้เชี่ยละบาชิกันมีกันอะไรกันอะไรกัน
อ๋อเห็นปะชีเด้ อาชีพเลยอาชีพเจ๊ชีเด้
ไอ้เจ๊จีแปะจีกะเจ๊เจ๊
โอ้ชีเบ้
อาชิบราชักบาวควยโด
โอ้
แย่แย่ไปเดี๋ยวชักว่ามันมัน
เออคือตอนนี้ตอนนี้จะมืดแล้วฮะเราต้องรีบคุยแล้วเออพูดไทยไม่ได้ไหมครับ
พูดได้ครับพูดได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับไม่ใช่
คือคุณสองคนนี้เป็นใครอะไรมาทำอะไรยังไงเนี่ยมาทำอะไรในถ้ำเนี่ย
มาหาจิ้งจกครับ
อ๋อโอเคผมไม่อยากจะถามเยอะนะครับเพราะตอนนี้น่าจะมืดแล้ว
ครับ
เออคุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อฟิฮะ
แล้วแฟนคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อจิ
ฟิจิ
ใช่ฮะ
ฟิจิ
ใช่
โอเค โอ้พวกเรานี่มีกันเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมว่าเรารีบไปหาที่อยู่อาศัยไหมเพราะตอนนี้มันมืดแล้วเฮ้ยแล้วอะไรอะ
ครับผมเห็นด้วยครับ
แมน ตัวเฮียอะไรไม่รู้กูแจ็คกูแจ็คตัวเฮียไม่รู้
อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮียสไปเดอร์แมน
เฮ้ยมีแมงมุมด้วย
เฮ้ยไปแล้วเป็นคุณ
ขาต่อยต่อยมันดิ
นึกถึงซันฟลาเวอร์เลยครับ
โอ้ย
สเลนเดอร์แมนคุณแจ็คสเลนเดอร์แมน
โอ้ผม ผมคิดว่าอยู่ใกล้ลาวาน่าจะปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันสว่างเออมามาเร็วทุกคน
ผมผมฆ่าไม่ได้
มันตามใครอะมันตามคุณฟีมันตามคุณฟี
โอ้มันตีแรงครับมันตีแรงมันตีแรง
ผลัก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 มันผลักมันเอ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยมันเจ็บเจ็บสุดๆครับสุดๆ
อุ้ย
โอเคตอนตอนนี้มัน
กูมืดกูมืด
เอ้ยเรารีบเรารีบ
มันเจ็บครับมันเจ็บ
อุ้ย
เรารีบไปเออ รีบไปกันดีกว่าฮะ
ไปไปหาดินกบตัวเองดีก่อนไหมครับ
โอ้
หาดินกบอ๋อโอเคครับช่วยช่วยกันขุดหน่อยครับช่วยกันขุดหน่อย เฮ้ยแล้วเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
Enderman ครับ Enderman ใจกันใจกบตัวกบตัว
รีบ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 ขุดดินครับรีบขุดดิน
กบตัวเองครับกบตัวเองกบตัวเอง คุณแจ็คผมติดหมู
อะไรฮะติดหี
หมูครับหมูหมู
เฮ้ย นั่นแหละไอ้เหี้ยตายนู่นรีบรีบขุดฮะโอ้โหแล้วมาต่อยคุณหน่อยคุณพี่
ปิดปิดปิด
มาต่อยผม
พร้อม
เงียบเงียบก่อนนะฮะทุกคน คือข้างบนนี่มีเสียง เหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
สไปดี้ครับโอ้โห
มันคุณภูมิครับมันจะได้ยินเราเปล่าครับ
ตามหลักทฤษฎีแล้วแมงมุมมักตาสายตาสั้นครับผม ไม่น่าจะได้ยินนะครับ
จริงเหรอ
ครับผม
อุ้ย
โอ้
คุณฟีครับคุณทำอะไรครับ
ลั่น
อุ้ย
โอ้ฝนตก
โอ้ โหฝนตก
คุณแจ็คฝนตก
อุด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 
โอ้
เดี๋ยวน้ำท่วมเลยน้ำท่วม
อาบน้ำอ่ะ
เอ้ยผมไม่เห็นเหี้ยอะไรครับจะโอ้ยทำเหี้ยอะไรเอ่อผมว่าเช้าพรุ่งนี้เราต้องไป เออควรจะมีภารกิจก่อนฮะเรามาวางแผนกันดีกว่า
ใช่
ว่าพรุ่งนี้แล้ว
ผมว่า
ใช่ครับผม
ผมว่า
แล้วแล้วคุณเป็นเหี้ยอะไรครับมายืนอยู่บนโต๊ะเนี่ย
เขาเสนอ ผมเสนอทีละคนไหมคุณแจ็ค
อ๋อโอเคครับ
ใช่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะดี
คุณแจ็คก่อนเลย
คุณฟีฮะคุณคิดว่าเอ้ยคุณก่อนดีกว่าฮะคุณฟี
เฮ้ย
ผมว่าผมว่า
เออคุณพี
ว่าต้องลงเหมืองหาของครับ
อืมลงเมืองหาของ
เช่นพวกหินพวกเหล็กผมว่าใช่
แต่ผมว่าเราควรให้ความสัมพันธ์กับอาหารนะ
ไม่ไม่ไม่ลงเหมืองดีกว่าเปล่า
เช้าแล้วเหรอ
เอ่อมันเช้าครับแต่ monster ยังอยู่เพราะว่ามันมีฝน
เพราะ อ๋อมันมีฝน
เพราะฝนมันตกอะ
ผมคิดว่าเราควรเราเราต้องสู้นะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารีบวิ่งไปหาที่ปลอดภัยดีกว่าเอาละฮะคุณกุลนำเลยฮะ
เดี๋ยวผม
อันดับแรกเราเราเปิดเส้นทางก่อนครับ
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยฝั่งนู้น
speedrun ครับ speedrun วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งตามผมมาตามผมมาตามผมมา
ปิดร้านไว้ดิ
ตายภูมิตายภูมิตายภูมิ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเต็มเลย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยด้านหน้ามีหมู่บ้านทุกคนด้านหน้ามีหมู่บ้านตามมาตามมา
เฮ้ย ทุกคนตามมา
อุ้ย
เร็ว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 
เราน่าจะรอดแล้วนะฮะ
ใช่ครับผมคิดว่างั้นแหละ
รีบเข้าไปรวมในบ้านเร็ว
เออ skeleton
บ้านหลังใหญ่อะคุณภูมิ
บ้านบ้านบ้านหลังใหญ่ครับผมตามมาตามมาตามมา
อุ้ยใครยิงอะ
ประตูจะอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นเหี้ยอะไรวะ
ขอขอภาษา
เสียงระฆังครับคุณแจ็คเสียงเสียงระฆัง
เข้ามาเข้ามาครับนี่นี่ผมว่าบ้านนี้
เออเข้ามา
ปิดปิดประตูปิด
บ้านนี้ปัก
เนี่ยกูว่าแล้วต้องมีคนเล่นตะประตูไอ้เหี้ย
ปิดประตูปิด
มานั่งมานั่งมานั่ง โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมาครูทำไมอะเฮ้ยเออนี่เราเข้ามาบ้านใครครับเนี่ย
เฮ้ยเฮีย
น่าจะเป็นหมู
เฮ้ยเจ้าของบ้าน
เฮ้ยเจ้าของบ้านเนี่ย
เจ้าของบ้านเจ้าของ
เฮ้ยลูกต่อยดิ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่ต่อยกูไม่ใช่
แม่ง
ผมว่า
ทำไมก็
เอากูตาย โอ้กูแตกไอ้เหี้ย
ตอนนี้ใครหิวมั่งครับเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าเปิดดิ
ว่าน่าจะทุกคนนะเรายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เริ่มมาเลย
ผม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 เพิ่งตายครับ
อืม ผมก็เริ่มหิวแล้วนะครับเนี่ยโอ้เรามีหมูด้วยนี่
เฮ้ย อ๋อน่าจะเป็น
โอ้เรามีข้าวด้วยนี่
หมูหมูเจ้าของบ้านนะครับ
เอาเลยครับเจ้าของบ้านเนี่ยไม่น่าจะตื่นแล้วฮะ
ลุมครับลุมลุมลุม
เฮ้ยตีหมูครับไม่ใช่ตีกันเอง
ผมได้อันนะ ผมได้มาสองอันครับ
โอ้ยจะมาตีกูทำไมอ่ะ
อ่าได้ได้ได้อยู่ครับได้อยู่
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ pickaxe ก่อนนะฮะเราจะได้ขุดหิน
มันมันมัน มันตอบอยู่เหรอ
เอามา
โอเคครับผม
ปิ้งย่างกัน
อ่ะ
เฮ้ยแบ่งกันดิอย่างกดิวะ
เอ่อขออนุญาตใช้หินบ้านนี้นะฮะ
เอ้า
อันนี้มันเป็นเสาครับผม
ครับผมโอเคอ๋อแปดอันละ
กำลังดีเลย
ทำไมคุณรู้จังครับทำไมคุณรู้ดีจัง
ผมเดา
ว่าผมเอาความรู้มาจากลามะครับผม
อ๋อเฮ้ยคุณไนท์แล้วคุณออกมาทำไมอ่ะ
หินมัน drop อยู่ด้านนอก
เดี๋ยวคุณตายนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นเป็นหวัดนะครับคุณไนท์
อ๋อโอเคครับ เอาเอาหินมาให้ผมหน่อยครับโยนไม้ให้กูดิเฮ้ย เดี๋ยวกูขาดอยู่เนี่ย โอ้ยภาษาคนนะโยนโยนหินนะไม่ใช่พูดผิดโยนหินให้กูไอ้เหี้ยไหน
เอาไม้ไหม
กินอ่ะกินอ่ะ
ไม้พ่องอะครับที่ปะเตาปิ้งอะ
<laughs> เอ้าอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ
เอ้าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมขุดเองก็ได้ครับพวกคุณนี่ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ยหิวจะตายเลยแล้วเนี่ยคุณกุลครับคุณกุลจะตายยังครับ
ก็
ยังฮะพวกคุณกินกันก่อนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปตัดฟาร์มเอ้ยตัด
นี่นี่ผมผมได้มาแล้วผมได้มาแล้ว เอาไม้ใส่ไปดิ
เอาเอากันหลอดเอากันก่อนเลย
เออเนื้อหมูใครมีเนื้อหมูอะ เอามีอันนี้ไม่บอกอะ
ผมผมใส่ ผมใส่มาในเตาไปแล้ว
บอกไปนานแล้วบอกบอกไปนานแล้ว
แล้วมีอันนี้ กูไม่รู้ว่ามึงย้ำเหี้ยอะไรมึงไม่เห็นย้ำเหี้ยอะไรเลย
เตาเผา
คลิกคลิกขวาค้างครับ
ครับผม แล้วแล้วคุณพัดเขาเป็นอะไรครับ เขาคิดถึงใครครับ
อ่าคิดถึงแม่ที่
เขาบลิงแซดป่ะครับน่าจะบลิงแซดครับ
<laughs> คิดถึงแม่
ชื่อพัดหรือชื่อมิ
อ๋อ
ชิบหายแล้วใช่ถึงแม่มันพี่
<laughs> โอ้ผมผมผมเจออาหารครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมโดก่อนเลยฮะ มีมันฝรั่งด้วย
แจ็คครับตอนนี้ฝนหยุดตกนะครับคุณแจ็ค
เออเหมือนเหมือนพระเหมือนพระเรียกเรียกพระฉันอะ
<laughs> ฉัน
คืออะไรครับคือคุณคุยเรื่องอะไรกันครับผมมีเตียงด้วย
โอ้คุณขโมยเข้ามาใช่ไหมครับ
ครับผม
เออว่าแต่
เนี่ยฟางคุณยังเก็บไม่หมดเลย
โอ้
อุ้ยเป็นถ้ำเป็นเหมืองครับตรงนี้
แย่แล้ว
มีเหล็กด้วย
ใช่ครับคุณคุณแจ็คอยู่ไหนครับอยู่ไหน
คุณภูมิครับจัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
อ้าวตกที่สูงตาย
ไอ้สุรศักดิ์ไอ้คุณตาย
อืมงั้นเราต้องฟาร์มของให้ถึงที่สุดก่อนครับผม
อุ้ยเฮียโอ้ย creeper
<laughs> ผมมีของด้วย
เราเราเราทำลาย
เดี๋ยวผมตีที่ spawn ให้ครับผมตีที่
ทำลายกรงสปาก่อนครับ
spawn เอง
โอเคครับผมตามนี้ครับ
ฝนตกอีกแยะ
โอ้
ตายโง่
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
น่าจะเป็นหน้าฝนนะ
The Waiting Wish You อะวะ
อีกเหรอฝนตกอีกเหรอ
ฤดูฝนฉันมีเธอ
หน้าฝนฉันมีเธอ
เอออ้าวสรุปหน้าฝนฤดูกันแน่นะครับผมเริ่มงง
ไปใช้กันเลยนะ
เอ่อ นั่นแหละครับ
โอ้คุณแจ็คตรงนี้มีแร่เพียบเลยครับ
โอ้ผมเจอถ่านสิบสามก้อนเลยนะ
โอ้ครับผม
นะ
เจ๋งเจ๋งแจ๋ว
เออมึงไม่มึงโอ้ยแม่งเอ้ยเจอนู่นเจอนี่บอกกันเลยอ๋อโอเคครับผมโอเคผมต้องขอโทษด้วยเฮ้ย
คุณแจ็ค
เฮ้ย
คุณพี่
อุ้ยฟ้าผ่า
<laughs> ธนูปักหัวเลย
เหี้ย ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่พี่คุณพี่ผมโดน
เราไปช่วยเราไปช่วยช่วย
โอ้ คุณพี่ธนูปักหัวเลยภูมิก็โดนปักหัว
โอเคตายตายตายไปครับ
ช็อตเลยภูมิคุณภูมิครับ
ไม่เป็นไรครับหัวผมแข็งครับผม
คุณโดนปักห้ามด้วยครับผมดูอยู่เนี่ย
หัว อ๋อ
คุณเจ็บไหมฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่เจ็บตูดมากกว่า
โอ้ตูนโอ้
อะไรอ่ะดู
คุณแจ็คครับผมผมเจอแร่
ใช่
copper ครับผม
โอ้มันคืออะไรครับ
มันเหมือนกับว่าจะเอาไปทำเป็นสายล่อฟ้ากับเหมือนกับล่อฟ้าได้
มันจะล่อฟ้าทำเหี้ยอะไรล่ะ
ผีก็จะตายอยู่แล้ว
เอาเพื่อความสวยงามไงคุณแจ็ค
อ๋อโอเคโอ้ผมว่ามันดีเลยฮะเราคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นด้วย
อืม อุ้ย
แจ็คเราเจอตัวบอสคุณแจ็ค
เฮ้ย
เขาอยู่ด้านในเนี้ย
ไอ้เหี้ยพูดถึงสายฟ้าล่อฟ้าแม่งมาเลยเฮ้ยคุณคุณ
แจ็คเขาอยู่ด้านในนี้
เอ้ย
แล้วแล้ว
เหี้ย
หนีแล้ว
ตีมันไอ้ผู้บวกไอ้ผู้
อะไรอะไรคือตัวอะไร
creeper ไอ้เหี้ยโอ้โอ้
เอออุ้ยดีครับผมที่
เย็บเราเราได้เราได้ของดีครับผม
และเป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัย
อืม เออว่าแต่น้องพัดหายไปไหนครับ
หลังขอบพอพับเกิล
เอ่อน้องพัดเขาน่าจะฟาร์มของทัวร์นะครับ
โอ้ยแล้วทำไมผมวิ่งแล้วมันงึกงักงึกงักอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อใจเย็นคุณรีเซ็ต
อ่านหมดปะครับอ่านหมดปะครับ
อ๋อนี่นี่เนี่ยผมวิ่งได้ละเราไปกลับบ้านกันเลยเรามาจุดแรกก่อนนะครับ
แต่บ้านเราตอนนี้ไม่เหลือนะ
เอ่อตอนนี้ทำไมบ้านมันเละจังอะ
ครับผมตอนนี้ผมมีเตียงนอนด้วยเอาผมนอนก่อนแล้วกันนะ
ใครก็ได้ช่วยผม
ได้ป่าวะ
นอน save แล้วมัน
โอ้ยแล้วทำไมผมเห็นอะไรบางอย่างเนี่ยมันเป็นโอ้โห
อืมอืม
อ่าผมตื่นแล้วฮะ
อืม
เมื่อกี้ผมฝันด้วยครับคุณภูมิ
ฝันว่าอะไรครับ
เหมือนว่าเหมือน
อ่าฝันว่าอะไรครับผม
เหมือนมีคนมาปี้ผมอะ
ตอนนี้ผม
โคตรเท
เดีย ว
่
ดีไหม
<laughs> แล้วทำไมข้างข้างข้างนอกมันสงครามโลกอะบุมบัมบุมบัมอะ
หมดโอ้ย
คุณจะเปิดประตูนะคุณจะเปิดประตูคุณคุณคุณพี่เข้าเข้ามาใกล้ๆเลยอย่าเปิดประตูฮะ
โอ้ บ้านเรา บ้านเรานะบ้านเรา
ไม่นั้นน่าจะน่าจะได้เป็นศพอนาถเลยฮะสามศพ
เดี๋ยวผมจะคราฟกล่องใหญ่นะครับเอาไว้เก็บของเผื่อเราตาย
ตอนนี้ผมเน็ตไม่ดีเลยฮะ
ไม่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 เราต้องสร้างบ้านนะครับคุณภูมินี่เราเป็นแค่ที่พักชั่วคราวชั่วคราว
ฝนมันตกอ่ะ อ้าวแล้วทำไมมันไม่ติดกันวะ
เดี๋ยว ปันเนอร์มาหนึ่งวางไปที่วางไปที่ตอนนี้ไปที่ต่างระดับ
เฮ้ย
ไม่ไม่ผมปิงมากเลยครับตอนนี้
มี creeper ด้วย
คุณแจ็คปิงที่อะไรขนาดนั้นนะ
เฮ้ย creeper สามตัวเลยด้วย
<laughs> แล้วมันเป็นเฮียอะไรครับคุณไนท์
แจ็คชาตยันลูกผู้ชายเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเฮียนี่รวยเลยเฮ้ยมึงมาคุยกันดิเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยพัดบ้าเปล่า
พัดเองเล่นใหญ่เกิน
บ้าเหรอวะ
กูกูหิวว่ะกูหิว
รวมๆสัมภาระก่อนครับ
นี่นี่ผมมีขนมปังครับเอาไป
ไม่ต้องเอาก็ได้ครับคุณ
ผมหิว
เออเอาไปเอาไปเอาหมดขนมปังแล้ว
จะตายช่วยด้วย
เรารีบไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่าครับ
โอ้ย creeper creeper
ไป
ไอ้สัตว์เอ้ยตีคนเดียวก็ได้วะ
เฮ้ยคุณพัดมีดาบเพชรด้วย
มา
คุณแจ็คอันนี้อันนี้ยาโดปครับเอาไปกินฮะ
อย่าโดบไอ้เหี้ยเอาไหนเอามาลองของนี่ มันคืออะไรวะ
โอ้ยอย่างเหี้ยเลย
ไหนอะ
มันจะเจ็บตอนแรกนะ
นะครับ
ไหน
มันมันมันเป็นมันเป็นอะไรครับต้นไม้ต้นไม้
อ่ะคุณแจ็คคุณแจ็คนี่ครับอ่าอ่าคุณแจ็คอ่ะ
ยาโดป
มันมันครับจากต้นไม้ได้ครับ
อย่าโดบอ่ะ
ลองดูครับ
ใช่
ลองลองดูครับลองดู
โอ้ย
เรียบร้อย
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 โอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยให้เหี้ยอะไรไม่เคยดีๆสักอย่างอะ
ไปไปไปหาทำเลกันดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยแล้วใครยิงมาเฮ้ย โอ้ยนี่นี่กี้ธนูผ่านหัวใครไม่รู้นะฮะ
ไก่ทองเนี่ยครับไก่ทอง
สนุกสอง
เฮ้ยผมจะตายผมจะตายช่วยด้วย
ไก่
ผมว่าเราควรตัดไม้ไปด้วยนะ
เราเราฆ่าหมูด้วยครับฆ่าหมูด้วย
อืม นี่ผมว่าตรงนี้ทำเลดีนะฮะ
คุณฟิล์มครับคุณฟิล์มครับ
เอ๊ะ
เนี่ยผมคิดว่าถ้าเราสร้างสะพานตรงเนี้ยแล้วเป็นบ้านข้างใต้ใต้ดินคุณคิดว่าไงฮะ
อ๋อ
มาตอนนี้ทางหนัก
อืม
สร้างยากนะครับ
บ้านใต้ดินก็
เราสามารถต่อต่อยอดได้ไงครับเป็นเหมืองก็ได้
ความคิดดีนะผมว่า
อืม
อืมเป็นโลกใต้ดินอะไรเงี้ยครับ
อืมงั้นเอาเลย เดี๋ยวผมสร้างเป็นสะพานก่อนเลยกันนะ
สะพานไม้ไผ่
พี่ทอด
ดีครับ
แล้ว
แล้ว
ต้องการเอาไม้มา
แล้วเป็นเหี้ยเหรอวะ แล้วแล้วคุณพัดแล้วคุณพัดไปดู
เนี่ยผมว่าตรงนี้มันปลูกอ้อยได้นะ
ปะปะการังอะไรอะครับ
ตรงนี้มันปลูกอ้อยได้นะ
เออ กูกูรู้ครับไม่ได้โง่
เอ้ยตรงนี้มีเหมืองด้วยคุณแจ็คคุณแบบ
อืม
คือคุณแบบคุณคุณแบบเลือกถูกมากคุณแจ็ค
เดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้เผื่อนะครับ
เอาครับผม
อืมคนนี้แม่งสองร้อยคิวอ่ะ
กูเก่งครับ
แล้วต้องสร้างบ้านตรงไหนอ่ะ
ผมก็เป็นผู้นำ
นี่ไงครับ เราก็ขุดไปเลยฮะ
เอ้า
เอาเป็นแบบหรูๆเลยอะห้าดาวอะคุณทำได้หรือเปล่า
กินเนี่ยยับ
เออ
โอ้ยใครแม่งตีกูวะ
<laughs> ผมก็โดนแล้วคุณวี
กูจะตายอ่ะใครมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เอาเอาเนื้อหมูป่ะเอาป่ะ
เฮ้ย เออแล้วคุณกุลแล้วมาจะมาขุดดินออกทำไมอะ
นี่ นี่กุนกุนมานี่นี่มานี่กุนกุนมานี่อ่ะเอาไปนี่นี่นี่
ไอ้เหี้ย
มีใครต้องการทอสอ่ะ
เฮ้ยมันปักครับคุณกุนมาปักไว้เรื่อยๆเลย
เฮ้ย
โอ้ฝนตกอีก
ไอ้เหี้ยตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้ว
the waiting with you
ไม่ได้ว่าทีนี้ก็
อ่ะอ่ะผมมีทอสอ่ะแบ่งแบ่งแบ่งกันอ่ะผม
ปัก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 
โกโน
มีทอสอ่ะ
โอมา
<laughs> นี่คุณภูมิเป็นเหี้ยอะไรครับ
ไม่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 
เกมเว้นล็อกแล้วครับ
คุณภูมิครับคุณภูมิครับ
แปลกอะ ครับครับ
เออมึงมึงบอกบล็อกเดียวแล้วมึงขุดลงอีกทำไมครับ
อ๋อผมเป็นคอนเซปต์ก็คือถ้าเกิดเราขุด
กูไม่สนครับกูไม่สนครับ
ไปอีกบล็อกนะครับ
กูไม่สน ขุดยาวเลยครับ เดี๋ยวผมเอาไม้อุดให้ เอาเอา
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
เอาคุณ คุณพี่คุณเป็นไรกับผมเนี่ย
โทษทีครับ ผมไม่ผมไม่ค่อยได้เล่นครับโทษที
<laughs>
มาโคมันลั่น
เฮ้ยที่ขุดเหล็กผมจะพังแล้ว
ครับ
เอา
คุณ
อ่า
ผมไม่มี
คุณคุณ
ผมเข้าไม่ได้
ไม้แล้วใครมีไม้ให้ผมบ้างอะ
คุณคุณคุณแตกคามือเหรอ
ผมผมมีผมมีในในกล่องครับในกล่องเยอะเลย
อ๋อ
ไอ้ขามือ
ขอเบิกของกลางหน่อยนะครับ
โอเคครับได้ครับได้ครับ
อันนี้ผมมีเนื้อซอมบี้
ไอ้ของกลาง เฮ้ย
โอ้ย
เทพเจ้าลงทัน แชทขอสอบแช่งโอ้โห
เอ่อเดือนนี้เป็นฤดูฝนหรือว่าอะไรครับ
น่าจะใช่ครับผม
น่าจะหน้าแรงนะครับ
ตกแม่งไม่หยุด
ไม่ดูผม
อืม
อืม
ไอ้เหี้ย แม่งเสกให้หยุดแม่งมาอีกแล้ว
นะ
อ๋อไม่มีอะไรโอ้ย
เฮ้ยใครลืมปักท็อตต่อครับซอมบี้เกิดในในบ้านครับผม
เอา
อ๋อเหี้ยแล้ว ผมปักให้แล้ว
ปักช็อตด้วยครับ
โอ้มึง คุณแจ็คคุณปักได้เปลืองมากครับโอ้โหคุณแจ็ค
ไม่เป็นไรครับถ้า
แจ็ค
ถ้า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 จะใช้ก็เด็ดไปปักใหม่ ทอดมันฝรั่งให้กินครับ
พี่จบพี่จะจบคลิปตอนไหนนี่เดี๋ยวตอนไหนก่อนนะ
เฮ้ยเหี้ยโอ้กู เออจบเลยดีกว่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเลยกันฮะ เราก็สร้างบ้านได้ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวมาเล่นให้ดูต่อโอเค บ๊ายบายครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย ไปแล้ว